โอ้ย น้องกะยังได้เว้าเจ้าได้ว่า ละไม้เอ้ยไม้เจ้านี่ลมพัดงาสิดาพุน ว่าเดียงนะ ว่าเดียงนะ
แสงเข้า แสงเข้า
ละว่าโอ้น้อ เหลียวไปทางเหนือพุ้นเวียงจันทน์ปากน้ำงึม เห็นตะดอนต่อขัน ขันต่อแจ้ง กระแสน้ำปันปิว เหลียวไปที่อุบลฐาน โพธารามกำบ้านโป่ง ลอตามสายแม่น้ำโขง เห็นตะเฮือพ่อค้าสิลงแจงท่าเบา หญิงไปนาดอนนาคำ น้ำไหลโซสุดติโอยแล้วกันโลดีให้กำปลายมือ เห็นตะเฮือเสาขายวนแก้วอยู่ริมท่า เห็นลูกค้าสาดสอนเขียวสะอื้นโป่งใด ยามมันแอลงใต้ลำโขงจังกลาง เหลียวไปทางฝั่งซ้ายสิเห็นบ้านผู้ไทย เหลียวลงไปทางน้ำตามฝั่งกระแสสน ย่านมันเพพังหักสิโค่นจมลงน้ำ อันแต่ในโขงกว้างลำคลองหลายงาน เห็นแต่น้ำฟ้า ตะลิ่ง ละนา โอ้น่าเหลียวไปกำดอนเกียงเฮียงหุ่ม เห็นแต่ธาตุพนมตั้งอยู่ริมแม่น้ำ คนไหว้อยู่บ่เซา หากแม่นธาตุพระเจ้าตั้งแต่ก่อนปางปฐม เป็นที่เจดีย์สูงผู้คนถนอมไหว้ เหลียวลงไปทางใต้ดอนสาคามเวทลมฮัดตีฟาดต้องกระแสน้ำไงละอ่อน ของหักไหลโตแก้งดอนโขงเมืองกี โตกลางว่า พี่กระแสน้ำเวินวัง เห็นกาโปน้ำกระแสเวินเปียงปัน ดอนจันตั้งอยู่ของแม่น้ำโขงคันระวางเซิง วิดดอนจันก็ยังมีดอนคัน ดอนโขงใต้เมืองจี ดอนโขงอยู่ใต้หันแนมได้มันลีผี หนีไปดอนในพุ้นดอนมดแดงแกงส้มป่อย ดอนมันลอยอยู่ใต้ไปหันแม่นทะเล ว่าทะละนาคงมันคงไหลบอน ไหลไปตกใส่งอน คงกระสูธรณีสิไหลเลี้ยว สู่ทะเล สู่ทะเล ละนา โอ้ จบแล้วค่ะ โอ้ย สาธุ โมทนาบุญ พระครูความเสียวหมากใส่ปากกะหยุด อย่าให้ว่าเป็นนำกลอนลำเลยนะ <laughs> อันนี้คือเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมค่ะ ผู้ดูแลสมาคมของแม่ราตรีซอยอีกส่วนหนึ่ง เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูแม่ราตรีสิบ่ลืมพระคุณนี้ นะคะ ทุกท่านทุกองค์ทุกคนทุกท่านผู้มาฟังก็คือกัน ลำโดนอยู่ค่ะ บ่เคยว่า โอ้ ลำโดนค่าโตคือสิแพง พี่น้องบ่ให้คิดค่ะ ซุมื้อนี้เฒ่ามาแล้วนี่ไปหาลำเอาบุญ ลางเทื่อ ลางเทื่อ เพิ่นมีทุนพอได้จ้าง ได้พอได้เลี้ยงขนมลูกหลานเฮา พอได้สอนเขาต่อ พอได้ยามเขามาซ้อมมาลำจั่งซี้ล่ะค่ะ เบิ่งแยงกัน เอา อันนี้เป็นแบบเก่าเนาะ เอาบัดนี้เอาแบบใหม่ บางนึงเก่าตั้งแต่ 80 กว่าปีขึ้นหลัง เกิดทันบ่เนาะ เกิดทันก็สิมีแต่เสี่ยวข่อยอะ แม่หมอลำเมธา เกิดก่อนแม่ราตรี 7-8 ปีก่อนลำก่อนนี้ค่ะ เบิ่งในยูทูบต่อกันยังได้ เพราะว่าอัดแล้ว บัดนี้ เอาผู้น้อยก่อนเนาะ พอจำนงไปใส่ เอารุ่นน้อยซะก่อนเนาะ ให้พากันโชว์แบบใหม่ๆ สุดๆ ผู้เฒ่าไว้ถ้าปิดท้ายรายการ โอ้ ยอมรับอยู่เนาะว่าเจ้าของเฒ่า ข่อยบ่ทันว่าเจ้าเฒ่าเด้อ ข่อยผู้เฒ่า <laughs> อันนี้คือลำนำกันมาโดน ฮู้ใจกัน อันนี้ลีนาฟ้าประทาน เอาผู้ใดดีก็เอาผู้ชายก่อนเนาะ นะ ลูกหลาน ผู้ชายก่อนเนาะ ตามระเบียบผู้ชาย เอาคู่ผู้นี้ ผู้นี้สิคู่ผู้นี้แม่นบ่ล่ะบัดนี้คู่เจ้าไปใส่ผู้เอวท่อกัน อ่ะ <laughs> อ่ะหมอลำบอยมาคู่ผู้นี้จัดใหม่ บ่ขานสายตาผู้ฟัง อันนี้ก็คือหมอลำบอยยุทธนาค่ะยุทธนาฟ้าสดใสนี่คือ ทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาล อยู่ห้องผ่าตัดโรงพยาบาลศรีนครินทร์แต่กระใจมาก ออกมาเรียนเป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าเป็นเรียนทางออนไลน์นำค่ะส่วนมากสิเรียนออนไลน์โดยเฉพาะยิ่งโควิดแม่ละตีสอนออนไลน์เป็นอย่างลูกศิษย์จังเป็นร้อยเป็นพันก็คือสอนแบบยุคใหม่ค่ะทางออนไลน์ทาง YouTube ทางโซเชียลต่างๆกับแต่งก่อนล่ำเองใดก็เลยมีลูกศิษย์ลูกหาผู้อื่นก็มีหลายคือกันแต่ว่าเพิ่นบ่ออกสื่อ แม่ละตีออกสื่อทุกมื้อทุกวันก็เลยเป็นการมาลูกศิษย์ยินก็เลยมาหลายเนาะ ขอบคุณพ่อแม่ผู้ปกครองที่ให้ลูกให้หลานมาสืบสานต่อยอดวัฒนธรรมเอาบักหลาล่ำไหวคู่ก่อนมูจะก่อนหนึ่ง จากนั้นก็ต่อไหวคู่ยาวจากนี้ก็เตยจากนี้ก็เตย อนุญาตนะคุณยายขอ ออกคำสั่งว่าห้ามยาว ห้ามยาวเพิ่นทีมงานมาเมิดมือแล้วถึงรอคุณแม่แม่ของเมธาเพิ่นสิเมื่อยคุณยายเนี่ยมื้อนี้สิให้พระครูผูกเสี่ยวเป็นสักขีพยานกับคุณแม่ของหมอลำเมธาในมือสันวันดีของมื้อนี้เจ้าค่ะ
โอ ละนอ ละจังวสาวิโสนะโมพุทธายะวะวิวะพุทธามีชัยโยคุณกุกุสันโทโกนาคมโนกัสสโปโคตโม ภาสีอริยเมตไตโยโนพุทโธทั้งหลายขอกราบไหว้บูชา แล้วคุณเอ๋ยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ให้มาปกมาบัง ให้มากัง มาเลียม มาเทียมไว้ โอ ละนอ นอคุณ เอ๋ย ละแม่นว่า นอนายจังว่าสาธุสาจังว่าสาธุเด้อสิบนิ้วยกใส่เก่าขอกราบวิงวอนคุณครูบาอาจารย์สอนกับก่อนความหูละจังว่าคุณครูอ่อยนำยออยู่ใส่คุณครูอ่อยนำยออ ใส่คุณอาหมุมามุนมานั่งไก่เห็นมองอ่องเที่ยว กลุ่มก้าวเกี่ยวใจมองมานั่งกลางน้ำแม่สีใจงามมาเลียมงุ้มกุมไว้ เชิญนั่นเด้อเชิญเอาไข่แพ้กวง แพ้กวงอยู่แทนหลวงให้ลงไม้ ลงมาให้เจ้าโยระยาบอยากเสด็จภายด่วนมา หาวาจาพิพาอ้าปากกล่าวโวหารได้อ่อนหวานวาจาโอมมเหเสลม โอมมเหโอมสหมโฮมไว้สังฆทานนิยมให้คนลมเป็นลาว เป็นลาวสิบ่าวสาวผู้เฒ่าไว้เสลมคมงาม ใสคือนางงามผ่องคือผมสมมโนในนึกเลื่อนไหลไวหลิว ปิวนั่นเดือปิวจะลมตีตอกสมองไว้ใส่ซอง ลมตีตอกสมองไว้ใส่ซองให้มองเห็นของน้องยาม